อ้าวสัปดาห์ที่แล้ว สัปดาห์ที่แล้วเราก็เรียนเรื่อง OpAmp Application ไปนะครับ ทีนี้ใน OpAmp Application เนี่ยสำหรับสัปดาห์ที่แล้วก็เรียนไปทั้งหมดสามวงจรแล้วเนาะก็คือวงจร ขยายไม่กลับเฟสนะวงจรแรงดันตาม แล้วก็วงจรขยายกลับเฟสนะครับนะทีนี้สามวงจรเนี่ย ที่เราเรียนไปแล้วเนี่ยนะครับ จำได้ไหมอาจารย์ถามว่า วงจรแรงดันตามเนี่ย มันมีอัตราการขยายเท่ากับหนึ่ง นะตอนนั้นถามว่าแล้วทำไปทำไมถ้าขยายเท่ากับหนึ่งนะนักเรียนตอบได้ไหมครับวันนี้ยังจำได้ไหม อะไรนะ ป้องกันอะไรนะ ใช้สำหรับป้องกันอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ จำได้ไหม ย้อนกลับย้อนกลับก็ได้นะแต่จริงๆไม่ได้สอนนะคำว่าย้อนกลับ
ที่ไม่ใช่ได้ใช่ไหมคะ
นะ
ไม่ใช่กันเหมือนกัน
อ่ามันมันใช้ป้องกัน อ่าวงจรภาคแรกกับวงจรภาคที่สอง นะไม่ไม่ให้มีผลกระทบต่อกันนะแต่แต่ว่าถ้าจะตอบว่าอ่าป้องกันแรงดันย้อนกลับอันนี้ก็ก็ได้ใช้ได้เหมือนกัน นะ เอาลองดูแล้วกันนะเพราะว่า เอ่อเดี๋ยวจะสอบอันนี้แหละ ส่วนขยายกับเฟสกับไม่กับเฟสเนี่ย ต่างแตกต่างกันยังไงครับ ขยายกับเฟสกับไม่กับเฟส
ก็เป็นการเข้าครับ
อะไรนะ
ไม่ก็เป็นไฟเข้าครับ
ไฟไฟอะไรเอ่ย
ไฟบวกเนี่ย
ไฟบวก สัญญาณหรือเปล่าสัญญาณ สัญญาณ input หรือเปล่าอ่าถ้าเรียกให้ถูกก็สัญญาณ input เข้าขาบวกใช่ไหมแต่ถ้ากลับเฟสแต่สัญญาณ input เข้าขาลบนะแต่ทีนี้ขาบวกเนี่ยมันจริงๆมันมีชื่อนะ ขาบวกเนี่ยชื่อของมันคือชื่ออะไร อ่า non inverting นะแต่ถ้าขาลบเนี่ยเป็นขา inverting นะครับ นะ วันนี้เราก็เรียนอีกทั้งหมดสี่วงจรนะครับสี่วงจรอันนี้ก็คือที่จะเรียนกันวันนี้นะก็จะเป็น วงจรเปรียบเทียบแรงดันแบบต่างๆนะครับนะ วงจรแรกก็จะเป็นวงจรเปรียบเทียบ วงจรตรวจระดับแรงดันศูนย์โวลต์นะ ศูนย์โวลต์เป็นไงเดี๋ยวข้ามสไลด์ไปก่อนนะ อ่าวงจรเปรียบเทียบระดับแรงดันศูนย์โวลต์ หน้าตาแบบนี้ นักเรียน เวลาที่เราเริ่มต้นการเรียนด้วยวงวงจรอะไรสักวงจรหนึ่งเนี่ยนะครับให้สังเกตโดยเฉพาะ OpAmp เนี่ย จุดที่เราต้องสังเกตก็คือ สัญญาณ input เนี่ยเข้าที่ฐาน non inverting หรือ inverting นะวงจรตรวจระดับแรงดันศูนย์โวลต์วงจรนี้นะครับบนกระดานเนี่ย มันเอาเข้าที่ขา non inverting นะ input เข้าขา non inverting นะครับส่วน inverting ต่อลง ground ก็คือสร้างระดับสัญญาณอ้างอิงเป็นศูนย์โวลต์นะครับคือวงจรตรวจตรวจวัดระดับแรงดันเนี่ยมันจะต้องมีอะไรอ้างอิงสักตัวหนึ่งว่า ตอนนี้แรงดันที่เข้ามาเป็นสัญญาณเนี่ยมันมากกว่าหรือน้อยกว่าไอตัวอ้างอิงตัวเนี้ย นะซึ่ง ซึ่งในวงจรนี้นะครับเราก็จะเห็นว่าแรงดันอ้างอิงเนี่ย มันถูกใช้ที่ขา inverting ก็คือจุดที่มันต่อลงกาวตรงนี้แหละเนี่ยตรงเนี้ยนะมันถูกสร้างเป็นแรงดันอ้างอิงนะ ถ้าใครจะโน้ตลงในชีตใน เอกสารเนี่ยก็โน้ตไปนะครับนะ ขา inverting จะถูกสร้างเป็นแรงดันอ้างอิงนะครับซึ่งตอนนี้แรงดันอ้างอิงมันจะต่อลงกราวหมายความว่าแรงดันอ้างอิงจะมีค่าเท่ากับศูนย์ เพราะว่าต่อลงกราวอยู่นะครับมันก็จะมีค่าเท่ากับศูนย์ดังนั้นเนี่ยสัญญาณ input ที่ถูกส่งเข้ามา ที่ขา non inverting จะ เอาไปเปรียบเทียบกับศูนย์โวลต์ขาเนี้ย เอา input นะครับไปเปรียบเทียบกับขา inverting ศูนย์โวลต์เพราะฉะนั้น สมการของ วี ดี เนี่ย วี ดี ก็คือ แรงดัน differential นะครับก็คือค่าแรงดันที่ต่างกัน นะระหว่างขาสองขาเนี้ย นะ ต่างกันเท่าไหร่ อ่ะดูนะ V in V in บวก ลบด้วย V in ลบนะครับ V in บวกก็คือ V in ที่ขา inverting อ่ะโทษทีนะ V in บวกก็คือ V in ที่ขา non inverting อ่าแล้วลบด้วย V in ลบก็คือ V in ที่ขา inverting อ่าสองตัวนี้ลบกันนะก็ตั้งง่ายๆสองตัวนี้ลบกันส่วนตัวไหนเป็นตัวตั้งก็คือตัวที่ เป็นขาเครื่องหมายบวกเป็นตัวตั้งนะครับลบด้วยตัวที่ขาเป็นเครื่องหมายลบนี้จำง่ายๆนะเอา in เอา non inverting ตั้งลบด้วย inverting นี่อย่างนี้ ทีนี้ที่ขา inverting อ่ะ inverting ที่ขาลบนะ มันมีค่าแรงดันเท่าไหร่ตอนเนี้ย ศูนย์เราก็แทนค่าตรงนี้เป็นศูนย์ใช่ไหม สรุปแล้วไอ้แรงดันระหว่างสองขาเนี่ยมันเลยมีค่าเท่ากับตัวเดียวเพราะว่าเราศูนย์เราตัดตรงนี้ทิ้งก็ได้ใช่ไหมเราเลยเขียนว่า ระหว่าง input สองขาเนี่ยแรงดัน input มันก็เลยมีค่าเท่ากับ V in ตัวเนี้ย เนี่ยแค่นี้ตรงนี้ ทีนี้ output มันจะออกมาเป็นค่าเท่าไหร่นะครับ output เนี่ย output ของ op-amp เนี่ยสมการ output op-amp มันจะมีค่าเท่ากับ เอ โอ แอล เอ โอ แอล ก็คือ open loop นะวงจรนี้เราใช้อัตราการขยายแบบ open loop เพราะว่ามันไม่มีความต้านทานอะไรเลยที่ต่อจาก output กลับมาที่ input ไม่มีนะครับไม่มีเพราะฉะนั้นเราก็ต้องใช้อัตราการขยายสูงสุดของ op-amp ตัวนี้ซึ่งถ้าเป็น op-amp เจ็ดสี่หนึ่ง ใน data sheet ระบุไว้ว่ามีค่าเท่ากับ สองแสน นะ สองแสน คูณกับ input ซึ่งคือ วี ดี ความต่างระหว่างสองขา นะตอนนี้มันก็คือ V in นั่นเองใช่ไหม นะ แล้วมันจะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่สมมุติว่าสองขาเนี้ยความต่างของมันเนี่ยมีค่าเท่ากับหนึ่งโวลต์เป็นบวก output จะได้เท่าไหร่ครับตามสมการนี้ ก็ได้ สองแสน โวลต์ซึ่งเป็นไปไม่ได้ นะ อ้าวฟังดีๆนะเรื่องนี้พูดตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วแล้วนะครับว่าถ้าอัตราการขยาย สองแสน เราไม่สามารถที่จะทำอัตราการขยายเนี่ยคูณกับ input แล้วได้ สองแสน โวลต์ไม่สามารถทำได้ทำไมไม่สามารถทำได้ มีคำตอบเดียวก็คืออะไรครับ อะไรนะ อืมไม่ใช่ครับ สิ่งที่มันไม่สามารถทำได้ก็คือว่าคุณคุณลองสังเกตนะสมการเนี่ยคูณได้ สองแสน จริง นะ input สมมุติว่าเป็นหนึ่งโวลต์ คูณแล้วมันได้ สองแสน โวลต์อ่ะ สองแสน โวลต์เป็นไงครับพอแตะเอามือไปแตะตายไหม ตายแน่นอนนะครับแต่ว่าคุณจะทำอย่างนั้นได้ยังไงในเมื่อ ถ้า อุปกรณ์ตัวนี้มีแหล่งจ่ายที่จ่ายให้กับ op-amp เนี่ยเป็น supply ของมันเนี่ยมีแหล่งจ่ายแค่สิบแปดโวลต์คุณจะสร้างแรงดัน สองแสน โวลต์ได้ยังไง ถ้าสร้างได้เราก็ไม่ต้องมีโรงไฟฟ้าแล้วใช่ไหม ถูกไหมครับนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือ ไม่ว่าสมการจะเป็นเท่าไหร่ก็ตาม นะครับคูณออกมาแล้วได้ สองแสน โวลต์ก็ตามนะครับแต่ว่า output มันทำให้ไม่ได้ output จะทำได้สูงสุดก็คือไม่เกินแหล่งจ่ายเท่านั้น ไม่เกินแหล่งจ่ายนะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากได้ แรงดัน สองแสน โวลต์จริงคุณต้องจ่าย op amp เนี่ยที่ที่ขาแหล่งจ่ายมันเนี่ย สองแสน โวลต์ ซึ่งจ่ายไม่ได้เหมือนกันเพราะว่า op amp เนี่ยมันเป็นอุปกรณ์ขนาดเล็กคุณจ่าย สองแสน โวลต์ไอเนี่ยไม่ นะครับอ้าว กฎนะครับข้อนี้สำคัญมากนะครับก็คือ เราไม่สามารถสร้างแรงดัน สองแสน โวลต์ได้แต่เราจะสามารถสร้างแรงดันสูงสุดที่ output ได้ไม่เกินแหล่งจ่ายอันนี้ต้องจดไว้เลยนะครับแรงดัน output เนี่ยมันจะสร้างได้ สูงสุดไม่เกินแหล่งจ่าย นะ จริงในชีตก็มีอยู่แล้วแหละแต่ไม่รู้อยู่หน้าไหนนะครับเขียนไว้ โน้ตลงไปเองแล้วกัน แรงดัน output นะสามารถสร้างได้สูงสุดไม่เกินแหล่งจ่ายไฟที่จ่ายให้ OpAmp นะเพราะฉะนั้นมันจึงไม่สามารถผลิตแรงดัน output สองแสน โวลต์ได้นะครับ ทีนี้ใน Data Sheet ของ ไอ ซี เจ็ดสี่หนึ่ง เนี่ยซึ่งเป็น OpAmp ที่เราเรียนเรียนเป็นพื้นฐานนะครับนะเจ็ดสี่หนึ่ง เนี่ยเรียกได้ว่าเป็น OpAmp พื้นฐานเลยแหละ มันสามารถจ่ายแหล่งจ่ายไฟให้ตัว OpAmp เนี่ยสูงสุดก็คือบวกลบ สิบแปด โวลต์นะที่ที่ขาแหล่งจ่ายของ OpAmp เนี่ย ขาแหล่งจ่ายเนี่ยไม่ใช่ output ไม่ใช่ input สองขานี้นะนะเวลาเขาเขียนเขาจะเขียนมีสองเส้นตรงกลางนะครับด้านบนกับด้านล่างนะ ก็คือบวกลบ สิบแปด โวลต์ เพราะฉะนั้น OpAmp ตัวนี้สมการ V out คำนวณออกมาแล้วได้ สองแสน โวลต์ซึ่งมันออกมาไม่ได้มันจะออกได้สูงสุดไม่เกินกี่โวลต์ สิบแปด เวลาเขียน สิบแปดเนี่ยต้องเขียนทั้งบวกทั้งลบด้วยนะเพราะว่าแหล่งจ่ายของมันเนี่ยมีด้านบวกกับด้านลบก็คือบวกลบ สิบแปด โวลต์ นะเพราะฉะนั้นไอ้ OpAmp เจ็ดสี่หนึ่งเนี่ย มันได้แค่ไม่เกิน สิบแปด โวลต์ซึ่งในสเปคเนี่ยเขาบอกว่ามันทำได้ไม่ถึง สิบแปด โวลต์หรอกอย่างดีมันก็ทำได้แค่ สิบห้า โวลต์เท่านั้น นะครับอันนี้คือ คือสเปคของเขานะครับ